กว่าปีแล้วฮะ
สามสิบกว่าปี นี่นะฮะได้แล้วกินไอติมก่อนกินข้าวนะมีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ <laughs> ไอศครีมมหาชัยนี่เขามีเขามีเขามีเขาเป็นแฟรนไชส์เนาะ
ใช่ใช่
แฟรนไชส์นะครับมีทุกที่ทุกประเทศทั่วทั่วไทยเลยนะครับ
เนี่ยใช่รถพี่อ้วน
ถ้าไปเจอที่ไหนก็รสชาติก็อันเดียวกันนะฮะ อันนี้ของน้องอิ๋วนะครับน้องของอิ๋วส่วนอันนี้ก็เป็นของผอนะครับของผอเป็นผัด ผัดพริกหยวกใช่ไหมผัดพริกหยวกหมูไข่ดาวอันนี้ก็เป็นปลาเนาะ
อีกร้านหนึ่งครับคนละร้าน
คนละร้านกันใช่ไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกกินเที่ยวนะครับวันนี้ผมมาไกลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยนะครับไปที่ไหนก็ทำทำมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยนะครับมาชมแล้วนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็จะออกทำคอนเทนต์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน คุณแมวเขาเรียกว่าร้านคุณแมวนะครับแต่ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ เสนานะครับตรงนู้นแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีร้านไอติม นะครับเป็นไอติมมหาชัยนะครับวันนี้ผมมากับหัวหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตรงข้างๆของเขาก็จะมีไอติมด้วยนะครับมีไอติมอยู่ตรงนี้นะครับไอติม อ่าไอติมมหาชัยนะครับ
มันสับปะรด
ของของหนูถ้วยนึงใส่ใส่ได้กี่อย่างคะ
สามอย่างไม่รวมถั่วค่ะ
ใส่นี้ นี้แล้วก็นี้
ข้าวเหนียวไม่มีเลยค่ะ
ใส่ใส่อันนี้ถ้วยเดียวใส่นี้
เอามันสับปะรดค่ะ
อืม
มันสับปะรดลูกชีสสองถ้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นของเจ้านู้นสองคนนะครับ เดี๋ยวอาจจะถือ นี่นะฮะได้แล้วกินไอติมก่อนกินข้าวนะมีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ <laughs> โอ้ถือไม่ได้
ได้ได้ได้
กินไอติมก่อนกินข้าวนะฮะ ครับกินไอติมก่อนกินข้าวเลยนะครับ
จะเป็นอะไรไปเลย
อ่าฮะ ครับ
ทำไม
ของหวานก่อนเลยนะ
จะเป็นจะเป็นซางเหรอรุ่นนี้จะต้องเป็นซางขโมยไหม
ของพี่เอกยังไม่ได้นะ
ต้องกินของหวานก่อนกินข้าวเนี่ยจะกินอะไร
ฮะ
ของพี่เอกยังไม่ได้
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาไปเอา
แล้วก็ไปถือมา
เกือบเกือบกดแลก
อ๋อ
ใครสับปะรด
เอาของผมก็ได้ครับอันไหนอัน
เหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เหมือนกันเหรอ
อันอันไหนก็ได้ครับ
เหมือนกันเหรอ
สามสามถ้วยเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อันนี้มีมันด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มันก็ไม่ได้เดี๋ยวรุ่นนี้
เอ่อรุ่นนี้ต้องมันแล้วเนาะ
ต้องให้ต้องมันแล้ว คุณนี่ออกยังไงยังไงฮะคุณคอนเทนต์คุณนี้ยังไงเนี่ย
คอนเทนต์มั่วฮะ
หนูหนูคิดว่า
ไอศกรีมมหาชัยนี่เขามีเขามีเขามีเขาเป็นแฟรนไชส์เนาะ
ใช่ใช่เป็นใช่
แฟรนไชส์นะครับมีทุกที่ทุกประเทศทั่วทั่วไทยเลยนะครับ
อืมอืม
เนี่ยใช่รถพี่อ้วนไหม
ถ้าไปเจอที่ไหนก็รสชาติก็อันเดียวกันนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
เขามาเอาข้าวเลยเหรอ
อืมเดี๋ยว ทยอยไปตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามก็ได้ไม่ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวไปบูด
เนี่ย เกาะกันเหนียวแน่นหนึบดีนะครับ
อืมซึ่งทยอยทำ
นี่ฮะ
ถุงละสิบอ่ะซึ่งได้ไม่กี่ถุงน่าจะประมาณสองร้อย
อืม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องครัวนะครับ
ของหนูอะกะเพราทำยัง
ครับ <laughs> อันนี้เป็นพ่อครัวใช่ไหมครับ
ยังค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทันไหมใช่ค่ะเขาพี่ก่อนพี่บอก
เป็นพ่อครัว อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ไอเอก
เอ่อกะเพราหมูกรอบครับ
ข้าวกล่องก็จะกินกะเพรา
กะเพราหมูกรอบอืม เอาทำเลยครับ เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้ผัดเป็นหม้อเลยนะครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะออเดอร์เยอะนะฮะก็เห็นเมื่อกี้มีเป็นกล่องนะครับออกไปแปดร้อยกว่ากล่องอันนี้ก็ ผัดรอไว้เลยนะครับ สุดยอด อ่ามีกะเพราหมูเนาะอ่าลุยเลยครับพี่ลุยเลย กะเพราหมูนะครับกะเพราหมู อ่าโอเค ปึ๊บ น่ากินมากอันนี้อันนี้ของใครครับเนี่ย
อ่าโต๊ะ
โต๊ะผมเนาะอ่าโต๊ะผออ่าเดี๋ยวผมยกให้
ทางรับก็
อ้าวใครสั่งกะเพราหมูไข่ดาว มีผมแล้วสิ
ก็แล้วเหลือเดียวแล้ว
ใช่ไหม เหลือผมคนเดียวแล้วโอเค
ทานอะไรกับปลา
อาหารแบบง่ายๆอันนี้ของน้องอิ๋วนะครับน้องของอิ๋วส่วนอันนี้ก็เป็นของผอนะครับของผอเป็นผัด
ข้าวผัดรวมมิตรไม่ใช่เหรอข้าวแบบ
ผัดพริกหยวกใช่ไหมผัดพริกหยวกหมูไข่ดาวอันนี้ก็เป็นปลาเนาะ
อีกร้านหนึ่งครับคนละร้าน
คนละร้านกันใช่ไหม
จะสั่งมาได้มากินด้วยกันได้
ครับผม
อันนี้อันนี้
อันนี้จากร้านตรงไหนร้านตรงนู้นใช่ไหม
มีร้านส้มตำอีก
อ๋อร้านส้มตำ
เดี๋ยวว่าเวิร์กเนี่ยกินได้มีของกินเพียบ
กิน อ๋อครับครับถ้าตรงไอติมก็มาคน ครับ
ครบเลย
วันนี้มากันเต็มเลยนะครับเต็มโต๊ะเลยแล้วก็ของคุณอ้วนนะครับคุณอ้วน
น้ำเปล่าครับ
คุณอ้วนน้ำเปล่าทำไมคุณทานน้ำเปล่าล่ะ
ไม่มีจะกิน
ไม่มีจะกินจน
อดอดอดเยอะครับ
เมียยืด
แม่เห็นไหมน้ำขวด
เอาน้ำน้ำน้ำขวด
อืม
หิวไม่เอา
ไม่เอาหรอก
อืม
น้ำแข็งไหมคะพี่
นั่งคุยกับหลวงพี่รูปนั้นนะ
อืม
เขาบอกว่าผมไม่เคยรับปาก เราก็ปั่นไว้เข้าไปไหน ก็วัน
อ่านี่เป็นข้าวผัด
ข้าวทะเล
โลกก่อนที่
เอ๊ะอะไรนะ
ประชุมวันนั้นนะ
ผัดรวม เป็นข้าวผัดรวม
ขอจากออกแกไน
ข้าวผัดรวมทะเลกุ้งอะไร
ปีที่แล้ว
อืม
อร่อยนะคะเนี่ย
ไม่ให้ไอ้ไอ้คนมาเป้าไม่ให้ต่อ
อืมน่ากินนะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้พูดขอเรา
เอาน้ำน้ำแข็งนี้ป่ะ
น่ากินมากเอาน้ำแข็งเอาที่ก้อนที่เย็นที่สุดอะ
เขาพูด
เห็นไหมแล้วเราบีบมะนาวนิดหน่อยนี่ค่ะ
เหตุผลที่ต้องบีบมะนาวเพราะอะไรนะ
มาคุย
เหตุผลที่ต้องบีบมะนาวเพราะอะไร
เพราะความกลมกล่อมค่ะ
แกเกิดขึ้นมาว่า
ว่าอย่าเผ็ดมาก
วันนี้เรามีส้มตำด้วยนะครับวันนี้กินกันแหลกลานเลยนะครับ ส้มตำอันนี้ตำอะไรครับเนี่ยผอ
ตำปูปลาร้าครับ
ตำปูปลาร้าเนาะไม่ใช่ส้มตำเหรอ
นะ
ไม่ใช่ส้มตำเหรอ
ส้มตำนั่นแหละ
อ่าทำไมมันทำไมมันเป็นปูปลาร้าแล้วล่ะ
ต้องใส่ปูกับปลาร้าไปด้วย
สองเมตร
พี่เอกกินดิ
ผิดตัวนี้
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เผ็ดยันตีสามตีสี่ไม่ไหวนะลูกปวดท้องไปอย่างนั้น
มันมันเผ็ดหรือมันอะไรวะเนี่ยตีสามตีสี่เนี่ย
เผ็ด
อ๋อมันเผ็ดเผ็ดนานนะเผ็ดเผ็ดนานนะเนี่ย
เผ็ดนานแสดงว่าเผ็ดมากไงถ้าเผ็ดน้อยแป๊บเดียวก็หายแล้ว
แล้ว
อันนี้เผ็ดยันตี
แล้วแล้วเผ็ดยังไงเผ็ดเผ็ดมันต้องยังไง
เอ้า
ซีดซีดนะ
โอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะ เงินเงินเมียก็คือเงินเมีย
เป็นเมีย
เงินผมก็คือ
เป็นเมีย
เงินผมก็คือ
เป็นเมีย
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าจะเผ็ดถึงตีสามไหม
ไม่เผ็ดถึงตีสาม
อันนี้
ที่เผ็ดถึงตีสามก็คือ
เผ็ดเผ็ดกันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ตอนตีสามครับเข้าห้องน้ำคุณคิดอะไรเนี่ยคุณ
อันนี้แค่เที่ยงคืนครับ
ไอ้เที่ยงคืนนะอ๋อหมดโปรโมชั่นแล้วว่างั้นเถอะ หรือ ใช่ไหมมันไม่ไหวแล้วเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่ไหวแล้ว อ๋อ
ชอบคิดไปนอกลู่นอกทาง
เอ้าผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะเนี่ย
เผ็ดย้วยหมดแล้ว
ออเดอร์เขาเยอะมากเลยนะครับโอ้โหทำกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะตั้งแต่ตีตั้งแต่ตีสามจนถึงตอนนี้ยังไม่เลิกเลยนะฮะตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะครับ แต่ว่าออเดอร์มาเยอะมาก นะฮะ อันนี้ผู้ช่วยใช่ไหมครับผู้ช่วย ลูกสาว
หลานค่ะ
หลานอ๋อ คือจะมานั่งสั่งทานในร้านหรือว่าจะเป็นข้าวกล่องสั่งไปงานสัมมนางานบวชงานแต่งงานนู่นนี่นั่นก็ได้หมดเลยนะฮะดูดีออเดอร์เพียบเลย ดูคนทำก็รู้นะนูนคนทำนะอยู่ห้องครัว คนนู้นเขาจะ ทำอาหารอย่างเดียวเลยนะครับ
ขอฝากร้านไว้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเสนาของเจ๊แมวค่ะมีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด ห้า แปด สอง หก แปด หก ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีเดียว
มาที่นี่ที่เดียวนะครับเพราะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
กินได้ทุกอย่าง
ครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ซอยมีร้านนี้ร้านเดียว
อาหารตามสั่ง
ไม่ไปที่นี่ก็อดสิครับ
นะครับ
ไอติม
ไอติม
ส้มตำก็ได้
ส้มตำหนูนส้มตำอยู่ทางนู้น
ครบเซต
ครับปูปลาร้านะครับมีหมดทุกอย่างนะครับ
ตำไทยก็มีค่ะ
ตำไทยก็มีด้วยอ๋อครับก๋วยเตี๋ยวมีหมดคือมีทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะหิวก๋วยเตี๋ยวหิวข้าวเลยคือมาที่นี่คือพร้อมหมดนะครับ แต่วันนี้ผมมาไกลนะครับผมมาจากอ่า ผมมาอยู่ที่สระบุรีนะครับวันนี้มาไกลหน่อยนะครับพอดีมีธุระแถวนี้โอเคเพื่อนๆมารับชมแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับ subscribe สับกันเยอะๆเลยนะฮะจะได้อร่อยๆนะฮะโอเคเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านผอ.นะครับแล้วก็คุณภรรยาผอ.เอสนะครับแล้วก็คุณภรรยาของผอ.เอสที่บอกว่าเผ็ดถึงเช้านะครับ
เป็นตีสาม
เผ็ดถึงตีสามนะครับกินกินหกโมงเย็นเผ็ดถึงตีสาม
ตื่นเช้านี่เดินไม่ออกอ่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ว่าขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้